พอกันอีกแล้วครับพี่น้อง กับการวิเคราะห์หวยลาวเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขบนครับพี่น้อง เลขบนหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันพุธที่ยี่สิบหก มีนาคมครับพี่น้อง พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับเลขบนหวยลาวงวดนี้เด้อครับพี่น้อง บ่น่าจะพลาดครับ ซื้อหยังก็ได้แล้วครับพี่น้องถ้ามีเก้านี่บ่น่าจะพลาด แต่ตัวที่ผมหามาตอนมาฝากพี่น้อง ตัวที่ผมขึ้นมาก็มี หกเก้า ห้าเก้า สี่เก้า แล้วก็สามเก้าครับพี่น้อง เน้นเก้าครับงวดนี้เลขบนหวยลาว ขอให้พี่น้องทุกคนมันหมานครับ